อีดอสมันพกไปก่อนหน้าไม่ได้นี่หว่าก็ ไม่ได้ใช้อยู่ดีมั้ง ข้างล่างตึกผมไม่รู้ว่ามีศัตรูหรือเปล่านะเราขึ้นด้วยเคนก็ได้ครับเคนอันเนี้ย ปิงยังไงวะไอ้เหี้ยไม่ได้ ป้าจำไม่ได้ว่าปิงยังไง <laughs> ด้วยซ้ำหนักแล้วทีนี้กูไม่ได้เล่นจอยนานโอ้ย เอ๊ะมันมีทางขึ้นไหมอ๋อมันปิดทางขึ้นไว้หมดเลยแสดงว่ามันบังคับให้เราเข้าจากตึกจากข้างในนี่เอง โอ้เจ๋งว่ะ อู้เชี่ยโดน โอ้ย ใช่ใช่โอ้ยผมมีเกาะทองไม่ใช่แล้วผมเลย สันใช่ไหมจัดไป ปิงหน่อยได้ไหมฮะ โอเคผมเห็นมาละชิบหายละ ตายไหมกูตายไหมกู ตายไหมกูเกือบตาย อ้าวผมโดนโดรนไอ้เหี้ยเอ้ยโดนมาจากไหนวะ โอ้โดรนมันอยู่ข้างนอกบินมาเติมเรื่อยๆนี่หว่าชิบหาย งั้นใช้จักเลยแล้วกันครับงั้นใช้จักเลยเดี๋ยวผมไปนี่เองเพราะว่าผมเกาะมันรีเลย โอเควิวสันครึ่งหลอดละ ใกล้ละใกล้ละ เต่าคาเลยตอนนี้เล่นได้จอ จำไม่ได้ ลิฟต์อยู่ตรงไหนวะโอเคลิฟต์อยู่นี่ ปิงยังไงวะเนี่ยโอ้ย เปิดประตูด้วยเหรอเนี่ยโหกระโดดข้ามแพงไปได้ไหม ไม่ได้เหรอ ว้าว แม่งล็อกมาพอสมควรเลยเนี่ยว่า ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนเลยเนี่ยว้าว เอ๊หรือว่าวิวสันมีกล่องการ์ดวะ ก็เดี๋ยวเดินคู่กับมันเนี่ยแหละครับมัน ยิงบอสอยู่เราก็มาแจมด้วยแค่นั้นเองหรือไม่ก็เดี๋ยวผมกดชวนมันก็ได้ แต่มี Dead Perception นี่ผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะแบบเราเห็น โดนเห็นคนตามซอกตามมุมก่อนที่มันจะมาเล่นเรานี่แบบช่วยได้เยอะเลย เนี่ยผมไม่มีเทอร์ไมต์ว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เพราะมันมีรังกระสุนอยู่แถวนี้ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันมีรังกระสุนอยู่ อู้ใครยิงกูวะหมดแม็กเลยโอเค อ๋อเทอร์เลนเอ๊ะแล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่ยิงคุณวะ <laughs> What the fuck เนี่ยป้อมปืน เออเมื่อกี้คุณเดินไปข้างมันมันไม่ยิงคุณเออโห ส่วนในเพื่อนที่คนเปิดประตูให้เรานี่ ไม่เดินตามมาเลย หรือยังงงๆทางอยู่มั้ง ทางยาวอ่ะเดี๋ยวผมโยนสตันไป โอ้โดนมาละ ครับเยียเคลียร์ให้ทีเคลียร์ให้ทีมันเป็นโล่โอเคสวย เหลืออีกตัว โอเคปิวไปละ ทำไมรอบนี้บอสมันอยู่ลึกจังวะ เนี่ย โอ้ได้ไปแจม่วงแจ๋ว ปอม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  ปอมสองตัวเลย โดนโอ้ยโดน นี่ไงป้อมรังกระสุนนะครับรังกระสุน ตอนที่เราผ่านมาตอนแรกเลย โอ้มันบินมันบินมันบินโอ้ บินมันบิน เท่เลย โอ้มันบินออกไปข้างนอกนู่นละ โหเลือดมันแทบไม่ลดเลยเนี่ย มันลงชั้นล่างครับมันลงชั้นล่างโอ้ทางนี้ไปไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้ต้องไปอีกทางต้องไปอีกทาง มันอยู่หน้าผมเลยตอนนี้ ลูกโม่6 นัดไม่เจ็บเลย โอ้ยบินหนีละบินหนีละ ผมไล่ผมยิงมาจากระยะไกลอยู่ครึ่งหลอดละ เฮ้ยไม่ใช่เลือดโดนชิบหายละโอ้ย ใช่ใช่มันไปตรงผมไปตรงคุณไปตรงคุณ ไม่ต้องสุดนะไม่ต้องสุดไม่ต้องสุดไม่ต้องสุดเดี๋ยวผมช่วย เอามันตายแล้วเหรอ โอ้ let's go RGL <laughs> เจอ โอ้ let's go ไอ้เหี้ยของอย่างเหี้ยเลย เอ๊ะปืนมันคือปืนอะไรอ่ะเมทัลเลเดอร์ไหนพี่ เอ๊ะสวยทำเป็นเล่นไป inspect ปืนนี่กดไงนะครับ กดเอาปืนมาดู ไอใช่ไหม เอ๊ะสวยสวยสวย เข้าปืนเร็วด้วยแล้วแรม่วงด้วยเฮ้ยไม่ธรรมดา แต่จบถือว่า สำเร็จภารกิจ โอเคข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้ ชัดเจนชัดเจนข้ามได้ จริงๆเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อยิงมันจากข้างบนเลยก็ได้นี่หว่า ไม่ถึงเฮ้ยถึง อุ้ยตายตายตายกู โอ้ยหมาลูกพ่อ หน่อย เอาหมา หมา โอเคเห่าละ มันมีป้อมครับมีป้อมมีป้อมระวัง ป้อมลงละ ตัวเคบีทางขวาอยู่ทางขวา เรียบร้อย Let's go <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโกง <laughs> ขึ้นได้ละได้ละได้ละ <laughs> ไอ้เหี้ยวิธีโคตรโกงเดี๋ยวนะบอดเต็มหลังคาเลย <laughs> Let's go เจอมาริโอกระโดดสองทีรู้เรื่อง